ECO CAR ขับง่ายนั่งสบายเลขไมล์น้อย สภาพป้ายแดง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆในยามหน้าหนาวที่ไม่ค่อยหนาวเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ไม่ค่อยหนาวเนาะ ส่วนหนึ่งก็มาจากภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ เราก็สามารถช่วยโลกได้นะคะ เพราะว่านอกจากเราสวยเรายังก็รักโลกอีกด้วยนะคะ ด้วย ECO CAR คันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLX รุ่นปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำที่สวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งค่ะ ตัดกับแบบโครเมียมสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ สวยสว่างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกันเลยนะคะ นี่นะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กแต่งที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ดูผู้ดีดูสวยดูแพงดูเท่มากๆเลยนะคะ ดูทุกแบบนะคะที่สวยงาม แล้วก็มีเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ กระ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวคือสวยมาก แล้วก็สว่างมากตอนกลางคืนทำให้จังหวะรัศมีในการเลี้ยวนะคะ ที่เราจะโฟกัสไปชัดเจนนะคะ เราจะเห็นชัดมากเลยนะคะ และต่อไปเราจะมาดูที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟทับทิมนะคะ สวยงามมากๆเลยด้านหลังสว่างมากๆ เวลาถอยเวลาตอนกลางคืนคือแบบดีงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ ชวบแวบแวบอันนี้แน่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะจะสามารถใส่ของได้นะคะ จะเป็นแฮชแบ็กนะคะ คันนี้ก็คือ เบาะเนี่ยสามารถพับได้เนาะ เดี๋ยวเราจะพับให้ดู แต่ว่าตอนนี้เราจะเปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้นี่มีสองชั้นนะคะ ต้องเปิดดีๆนะ เพราะว่ามันมีสองชั้น และเปิดขึ้นมานะคะ จะเป็นยางอะไหล่ มียางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องผู้โดยสารนะคะ legroom เนี่ยกว้างมากนะคะ แล้วก็มี headroom ก็กว้างเช่นกันนะคะ เบาะจะเป็นแบบกำมะหยี่นะ และที่สำคัญค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนนักศึกษา พนักงานออฟฟิศถูกใจสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้มีช่องใส่เอกสารด้วย ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แบบที่ปรางได้บอกไว้ตอนแรกนะคะ ว่าสามารถพับได้นะคะ อันนี้ก็คือพับให้ดู ถ้าเราพับทั้งสองคือตรงนี้จะแบนแล้วก็แบบว่าสามารถวางของได้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นให้ดู เอาขึ้นก็นั่งได้นะคะ กว้างขวางจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ จะเอเราไปอยู่ด้านหน้ากันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ คือแบบดีมากๆเลย แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกเริ่มหายใจไม่ออกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นเลขไมล์ที่แบบน้อยมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอร์เนาะ สามารถปรับความเย็นได้นะคะ อันนี้ก็คือปรับได้เลยว่าจะให้แอร์เนี่ยลงตรงไหนนะคะ ตรงข้างบนนะคะ ข้างล่างตรงเท้านะคะ เท้าอย่างเดียวหรือว่าทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟฉุกเฉินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอเนาะ เป็นจอแบบ เนี่ย ตัวนี้เชื่อมบลูทูธได้นะคะ ก็คือจะเชื่อมกันกับตัวพวงมาลัยเนี่ยนะคะ ก็คือฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ พวงพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็น multifunction เนาะ สามารถ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ มีปุ่มรับสายนะคะ แล้วก็สามารถเร่งเพลงได้เปลี่ยนเพลงได้นะคะ ก็ตามแต่เลยนะคะ แล้วก็เกียร์ตรงนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วเนาะ แล้วก็ที่วางใส่ของก็ก็แก๊กๆนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็น book service มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ เรามาอยู่ที่ห้องเครื่องกันแล้วค่ะ เดี๋ยวปังจะพาไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราบอกว่าเราสวยและเราก็ต้องรักโลกด้วย เพราะคันนี้รองรับพลังงาน อี ยี่สิบ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับเจ้าจิ๋วคันนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ราคาของเจ้าจิ๋วตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางเรายังมีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยไกลแค่ไหนก็ไปถึงค่ะ เรียกได้ว่าสามารถซื้อได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมาจากไหน เอาละค่ะ ถ้าชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe Channel YouTube ให้ด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืม ถ้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรหาปางได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกแปด หกสามเก้าเก้า ค่ะ เบอร์นี้นะคะ สามารถใช้แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากแอดมาจากเบอร์นะคะ สามารถแอดเป็น ไอ ดี ได้เลยค่ะ ที่ M A P R A N G underscore A R T I N D Y นะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ปังขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามและการตอบรับนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย